เกิดมายำสลามหนึ่งร้อยกิโล
อันนี้คือโอ้ แกดู
สาม
สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ
สวัสดีครับน้องเจนะครับ
ค่ะวันนี้ได้เลิกได้ยามแล้วค่ะเราจะมาทำสลามหนึ่งร้อยกิโลกันค่ะ
อ่า
ทาดา ทุกคนอาจจะเห็นเป็นขยะนะคะ
เออ
มันก็คือขยะจริงๆนั่นแหละค่ะ
ใช่มันคือขยะแหละทุกคน
อันนี้คือถุงละสิบกิโลค่ะน้องเกดน้องเกดว่าจะถึงร้อยโลไหมคะ
ไม่ถึงน่าจะประมาณสักห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลจริงๆแล้วมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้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 นะ
ใช่ สลามหมดเลยเหรอ <laughs> โอ
ใช่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมางัดกั้นมีอันนี้อีกสิบโลนะคะ นี่อันนี้แข็งแล้วเป็นไอซ์เบิร์กค่ะเกดไหนลองมาเอ
โอ้
เอส เอ็ม อาร์ ดิ จะเลอะไหม
เลอะเลอะ
อุ้ย iceberg จริงด้วยทุกคนดู
จิ้มไปนิ้วเปื้อนอะมะฮะ
เอ้ยกลัวเหรอกลัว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 นี่นี่
ต้องหาปากกามาจิ้มแข็งแกร่งแรงมากแข็งแกร่ง
นี่ อ่ะอ่ะอ่ะ
<laughs> สลามแข็งแกร่งมาก
เรามาลื้อกันดีกว่าเกดทำไมมันเป็นสภาพนี้อ่ะ
โดนปล่อยทิ้งไว้
เกดว่าทำไม
นอกบ้าน
อืม ก็คือว่ามันถุงแตกโอ้โห มีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ดู
โอ้โหทุกคน
โอ้ อันนี้เป็นไม้นะคะมันเละมากทุกคน
สลามโหดมาก
ใช่โหดจริง โอ้เฮ้ยนี่มันเป็นแพ
กลายเป็นแพแล้ว
เลยทุกคน แพเหมือนอะ <laughs> ยางรถยนต์ ยางรถยนต์ก็มารับรองในประเทศไทยไม่มีใครทำแบบนี้แน่นอน
<laughs> ใช่แล้วก็จะไม่มีใครคิดจะทำด้วยมาฮะ
ดูดิเกด
เออ ดูสกปรกมากเลยมาฮะ
เหรอ
ใช่
สกปรกไม่พูดอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
ดูมันไม่สกปรกมันเป็นสลามที่สกปรกอะแหละแต่มันไม่สกปรกคืออะไรลืมถอดแหวน นี่ค่ะทุกคนหนึ่งถุงผ่านไปแล้วยังคงเป็นสลามนะเนี่ย
ใช่
อันนี้ก็เป็นสลาม
โอ้เต้าหวยทำอะไรนะ
ฮะ
เต้าหวยแย่งซีน
เต้าหวยแย่งสี เต้าหวยแย่ง
เต้าหวยจะออกจากบ้านแล้ว
เอาให้เต้าหวยออกแล้วล่ะ
ใช่
อันนี้มันไม่ขาดเลยเกสอันนี้สีน้ำเงินนะสวยอะ
ราคาก็ต้องลงทุนทิ้งไว้ทั้งถุงไง
เฮ้ยคิดได้ยังไงอะ ได้แล้วทุกคนนี่ดู
ใช่มันเหลวมากเราควรทิ้งไว้ทั้งถุง
ทิ้งลงไปในนี้หรือว่าทิ้งขยะ
ทิ้งลงไปในนี้เลย
ไม่ มันก็จะเหมือนเศษขยะเกินไปดิ
<laughs>
จะถึงร้อยไหมเนี่ย
เป็นสลามขยะร้อยกิโล
อย่าพูดอย่างนั้นสิถ้าผู้ปกครองดูอยู่โปรดใช้วิจารณญาณในการเฝ้าดูเด็กกำลังทำอะไรอยู่มาอุ้ย
เออ
อันนี้ถุงที่สองเกตไอ้ถุงที่สามเฮ้ยอันนี้มีเฉาก๊วยด้วยนะ
อืม ไหน
นั่น
โอ้
เออเป็นไงล่ะ
ขยะแบบมีเฉาก๊วย
น้องเกดเดี๋ยวพูดว่าขยะสิผู้ปกครองจะมาได้ยินเข้าใจไหม
เออ โอเคโอเค
นี่อันต่อไปเกดดู
เป็นสลามที่ดีมาก
นี่ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เป็นวิป
เออคล้ายคาราเมล
เอาเป็นคาราเมลเกด ขยะชัดๆแกแล้วพูดคำว่าขยะมันคือคาราเมลเกส
ใช่คาราเมล
หุยจะไม่เก็บแล้วนะเก็บรอบนี้แล้วไม่เก็บแล้ว
แล้วเราจะเอาไปทิ้งไหนได้เนี่ยมาฮะ
มันจะเลอะไอคิดเหมือนกันคิดเหมือนตอนทิ้งเหมือนกันกะว่าจะทำให้เขาเหลวมากๆหรือจะทำให้เขาเป็นก้อนดีกำลังคิดอยู่
เขาเขาเป็นก้อนก็ทิ้งไม่ได้สิมันลงดินได้ไหม <laughs> ต้นไม้ตายไหม
เออลงดินเออลงดินได้ลงดินได้
เพราะว่ามันเหนียว
มาค่ะ
มันก็จะเป็นเจลให้ต้นไม้
ต่อไปถุงที่สี่
สี่สิบกิโลแล้ว
สี่สิบกิโลแล้วก็คือมันหกไปบ้างเกสอันนี้ออกเป็นสีม่วงๆเกสดูหู
อ๋อ โอ
สวยอ้่ะ เห็นปะเพราะมันมีความเนียนนั้นไงเฮ้ยใต้ล่างเป็นสีทองนะจ๊ะเกส
เหมือนเผือกเลย เผือก
ข้างล่างเป็นทองนะจ๊ะ
โอ้ทอง
เดี๋ยวเราจะรีดทองออกมาจ้ะ
โอ้ยสีทอง โอ้นี่ไงสีเหลืองๆนะ
รีดทองเข้ามา เหลืองๆนะขี้ด้วย
<laughs> เออ
ไม่ใช่ทองมันเป็นขี้ได้เลยพี่มาตรงนี้เป็นทองเกสเสียดาย ต้องฉีกเอาทองออกมาการ
ใช่ สลามร้อยกิโล
ขุดทองนะคะ ถ้าเป้าหาไม่ได้เก็บเองแล้วลูกเก็บงี้ด่านะเกส ฉันไม่ให้เล่นหรอกเนี่ยถ้าเป็นลูกฉันอะถ้าฉันไม่ใช่ Papapha ฉันคงไม่ให้เล่นจริง มันเละอะ เละจริงคือเด็กอ่ะทุกคนจะแบบที่กลัวเพราะว่าไม่รู้จะจัดการกับมันยังไงไงเกสนึกออกปะแต่ Papapha ไม่กลัวเพราะว่ารู้วิธีจัดการไง
นั่นก็คือ
โอเค
<laughs> ปล่อยปล่อยให้เป็นขยะแล้วก็ค่อยผสมกับน้ำชาเป้าพานั่นเอง
คิดได้ไง
<laughs> เออ
แม่ต้องให้เกดช่วยแล้วล่ะโอ้โห ยังมีตรงนี้อยู่เต็มเลยอะเกด
โนฮา แก้
หุยนี่อยู่กับพื้นเกดมาถ่ายนี่เป็นปะกิมากรรม
ชาชา ตี
ปะติ
ไม่ต้องห่วงเกซูมเอา
ปฏิมากรรมเกดนี่มันลอกออกได้เลยคือถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะลอกมาเป็นแผ่นๆเราไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเขาเลย
อื
มีหอยด้วยเกด
มฮะ
มีหอยด้วยอะ
มีหอยอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
นี่หอย
สลามอาจจะคอยค้ำจุนบ้านไว้ก็ได้
พอดึงสลามออกบ้านเป็นไง
พัง
เอาขอบใจ
<laughs> ถล่มลงมา
นี่นี่มันเป็นแบบมันมันสนุกอะเกสมันไม่เหมือนยางอะนี่ทุกคนเห็นพร้อมกันไหม
เห็นเห็นเห็น
เฮ้ยดูดูดิ เฮ้ยรอดอะเก
เห็นเหมือนน้ำโรงงานที่ปล่อยออกมาเป็นท่อน้ำเสียแบบแห้ง
ส เกสไม่เอาดิ
เออ
เฮ้ยช่วยกันดิเฮ้ยสวยอะ
อันเยี่ยมมหาควรยกลังออก
ยกไม่ได้เพราะมันติดสลาม
เออนั่นก็จริง
เฮ้ยแกต้องมามาถ่ายตรงนี้ชัดๆลุกขึ้นมา
ใช่
นี่ดูนี่ มีคนเอา
โอ้สลาม
ใช่แล้วดึงไม่ออกด้วย
มีคนผนึกสลามเอาไว้
ใช่มีคนสนุกโอ้ย
โอ้
โอ้
สลาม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 
สลาม เกสโอเค
มีสลามอีกเป็นร้อยถุงเลยต่างหาก
นี่ตั้งใจเก็บเลยนะมีคนบอกบ้าหรือเปล่าใครมาบ้านน่ะทุกคนก็บอกเก็บไว้ทำไม อ่ะ
เกิดมายำสลามหนึ่งร้อยกิโล
อันนี้คือโอ้ แกดูอันนี้คือถุงที่ห้าถุงที่ห้าถุงที่ห้าทุกคน
ใช่
เงินดังนั้นจริงๆนะเนี่ย นี่ก็ไม่ได้ของมาฟรีนะ <laughs> กาวก็ซื้อมาแล้วเนี่ย อีกค่ะอีกนี่ถุงนี้แตกเกส อุ้ยนี่เป็นทองอ่ะดูดิ
<laughs> เยอะเลย
เอาเอาออกไงอ่ะ
ร้อยล้านกิโล
หนึ่งร้อยล้านกิโลก็มา ส่วนมากมันจะออกเป็นสีอย่างนี้หมดเลยเพราะว่าเรารวมกันหลายๆสีเกส
ใช่ก็ออกมัน
จะออกเป็น
ถ้ารวมกันมากๆก็จะกีลายเป็นสีดำ
สีครีมคร ม เหรอ
เพราะมันกลืนกินทุกสียังไงล่ะ
อ๋อ ยังไม่เห็นสลามดำสักถุงเลยเกส
ก็เพราะว่าเรายังใส่สีได้ไม่มากพอ
ป้าพาจะทำให้เป็นสีน้ำเงิน
นี่ไงสลามออกดำๆ
เออเออใช่ใช่นั่นไงสลามดำ มาถุงที่หกต่อไปถุงที่เจ็ด
คน
อันนี้ถุงที่เจ็ดอุ้ยนี่แข็งแล้วอะ ข้างในมีอะไรไม่รู้อะ อุตส่าห์เก็บไว้อย่างดีมีคนเอาอะไรมาทับเกสมันก็เลยเป็นอย่างนี้
เป็นอะไรเป็นสลาม
ดู เอิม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  ดู
เว้ย เหมือน
อะไรนะ
เหมือนสลามเลย
แหวะเหรอเกส
ใช่
เกสแหวะเหรอแต่มันก็ไม่เหม็นนะอะ
กิน
ถูกปะ
ไม่ก็ไม่ค่อยหอมเอาซะเท่าไหร่เลย
มันก็เป็นกลิ่นแป้งๆอะเกส
กินเหมือน อี เอ็ม เลย
แป้งๆเกส
อี เอ็ม แบบขยายหรือยังไม่ขยาย
ต่อไปอันที่แปดที่ถุงนี้สวยอะ
อีนั่นเอง
ขี้บ้านเธอ
เรากำลังเทขี้เหลว
โอ้โหเสียง
เรากำลังเทขี้เหลวอยู่
ใครมีโถส้วมแบบนั่งยองอะจะเข้าใจดิ
เรากำลังเทขี้เหลวตอนนี้คนท้องเสียกำลัง
ช็อกโกแลตท้องเสียก็ไม่สีนี้
อ๋อนั่นก็คนท้องเสียที่กินช็อกโกแลตเยอะๆ
เฮ้ยช็อกโกแลตสวยตรงนี้หมดเกสเหลืออีกสามสี่ถุง อันนี้อะไรเกสอันนี้อะไร
มีโออิชิกับเย็นเย็นด้วย
เขาคงต้องคิดว่ามี อันนี้คือขยะเหรอที่นี่ไม่ใช่ขยะนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ อุ้ยอันนี้มีโฟม โฟมโฟมที่อัดแน่นไปด้วยคุณ
ก็มีโฟมหมดทุกอันนะมาหาเห็นเห็นนะ
เหรอ
เนี่ยเม็ดโฟมเนี่ยสีขาวๆเต็มเลยเลยเนี่ย
เต้าหวยอย่าออกมาแล้วบอกเต้าหวยที่นี่อันตราย
เต้าหวยอย่าออกมานะเต้าหวยเต้าหวยบอกรู้แล้วครับผมอยู่ตรงนี้มานานแล้วครับ เออได้ข่าวว่าเต้าหวยเป็นผู้หญิงนี่
เออมีแต่คนหาว่าเต้าหวยมีผู้ชายเกดเองยังพูดครับครับกับน้องเลย เฮ้ยดูดิ
อ้าว เอออ่ะ
เหมือนไอ้นี่เลยอะ
อืม ปวกที่กำลังแทะรังบ้าน
อะไรนะ คาราเมล ไม่ใช่คาราเมลนะค่ะ
เหมือนไข่แมงมุมที่อยู่ในซอกหลืบมืด
ไม่จริงเป็นไอ้นี่ไอติม choc chip ไอติมเม็ดอะไอติมแบบเม็ดถุงสุดท้ายแล้วทุกคน
ๆถุงที่เก้าพันล้าน
โอ้โหถุงนี้สวยมากสีชมพู
ไม่น่าเลยสีชมพูเราต้องลาจากไปแล้ว
เออ ถุงสุดท้าย โอ้ สวยมาก ดูนะ
โย
โอ้ ไม่เคยมีใครเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เหมือน ไอศครีมสีชมพูกำลังหกลงมาเลย
น่าเริ่มไอศครีมมาแล้วเห็นยัง โอ้โอ้นี่มันมันเป็นใยเต็มเลยอะเกด เป็นใยไปเรื่อยๆอะ
ใช่ อาจจะมองไม่เห็น
อาจจะเป็นใยแมงมุมเนี่ยแหละเกด
ใช่เหมือนใยแมงมุมมากเลย
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
มองเห็นแล้วกล้องสามารถมองเห็นได้กล้อง
เหรอ เป็นใยๆอะมาสุดท้ายละ
อัจฉริยะมาก เราจะต้องส่องให้ทุกคนเห็น
ร้อยกิโลยังไม่ครบเกดถ้าไม่มีถังนั้น เกดต้องยก
นี่ถังนี้ก็จะกลายเป็นถังที่หนึ่งร้อย
เนปาหาจะ เอาขึ้นมาแบบนี้
นี่
โอ้
เอาขึ้นมาแล้วโว้
โห
สุดยอดมาก
ทุกคน
คน โอ้โหโว้หมดเกลี้ยงเลย
หมดเกลี้ยงเลยเห็นปะอันนี้คือขยะในที่สุดเราก็จะเคลียร์ขยะออกจากบ้านได้แล้วเกด
เหลืออันนี้เหลืออันนี้นี่
มีด้วยเหรอ
นี่ไง
ไม่เอาอันนั้นไม่ใส่ดูทุกคนดูนะมีความแบบช็อกโกแลตปะล่ะอะช็อกโกแลตมิ้นท์นี่ไง
เอ่อ
เออช็อกโกแลตมิ้นท์ผสมอ่ะสตรอเบอรี่ ตอนที่เขากำลังจะเข้ากันไม่เข้ากัน
แล้วเริ่มกลายเป็นขี้แล้ว
<laughs> เกดเอะอาจจะขี้อย่างเดียวไม่ได้นะ
มาก
ยำสลาม ยำสลามร้อยกิโล
นานเต้าหวยไม่ออกอาลิสก็จะออกแล้ว อาลิสจะทำการออกจากประตูแล้ว
จะทำการแฮกเกต
ใช่แล้วก็ยังคงส่องสลามต่อไป แถวนี้มียายแมงมุมเต็มเลยนะอาลิสไม่ควรมา
ฮะ ใช่จริง เกตว่ามันจะเข้ากันไหม
คิดว่ามันก็ได้นะต้องใส่น้ำยาอีกจำนวนมหาศาลราคาประมาณพันกว่าบาท
ได้เดี๋ยวแม่จะใส่นี่ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะสลามของเราก็เป็นสีนี้เดี๋ยวเราจะสามารถที่จะเปลี่ยนสลามของเราให้เป็นสีที่เราต้องการได้ค่ะทุกคน
จริงเหรอ
อื มจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่สีที่เข้มลงไปค่ะเช่นสีน้ำเงินสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลนะคะแต่ว่าวันนี้พี่พาเลือกที่จะใส่สีแดงค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่สีแดงกันเลย
แล้วคือทุกคน
ค่ะเทมาเลยค่ะ
อันเทสีแดง
อ่าพอค่ะ
เหมือนการฆาตกรรมคนเลย
อันนี้นะคะใครได้ดูแนนโนะก็จะเข้าใจดีค่ะ
เราจะไม่ติดเหลืองใช่ไหม
นะมีความสีแดงอยู่ในคลิปเขาก็อาจจะให้ติดเหลือง
อืมใช
<gasps> เกดมันแดงมากเลยเกดแดงเกินไปแล้ว
่ เออ มันเหมือน มันเหมือน <laughs> มันเหมือนมากเลยมาก
เออเรากำลัง แล้วอารมณ์ก็เปลี่ยนค่ะเป็นหนังฆาตกรรมไปซะแล้ว
<laughs> ใช่เลย
เฮ้ยใช่เลยใช่ไหมหน้าก็เหมือน
เข้าแนวมาก เหมือนไอเนี่ยเลือดข้น
เฮ้ย ใช่
คนไม่จางนะ <laughs> คนละเรื่อง เหมือนเลือดข้นแล้วก็อวัยวะคนเข้าไปค่อยๆคนละลายความร้อนนะมาฮะ
เฮ้ยเกด เฮ้ย ดูดิอันนี้ตับ อันนี้เสี่ยงจีทุกคนเฮ้ยเปลี่ยนอารมณ์เมื่อกี้เป็นขยะตอนนี้เป็นร่างกายมนุษย์
เฮ้ย เราค่อยๆคน ใช่
ร่างกายแมวนั่นเองแมวพี่พาหายไปตัวไหนก็ให้รู้ไว้นะคะ
<laughs> นะนะเราต้องใส่สีแดงเข้าไปเพื่อความสมจริง
นะ ใช่ต้องใส่อีกค่ะเกสมันมันไม่สมจริงค่ะเกส
ได้เลยจัดไป เราชอบความสมจริง
ใช่ค่ะพอแล้ว เกสอันนี้ มันใช่เรื่องเล่นๆไหมเนี่ยฮะ
เราก็ใส่สลามอยู่ไม่ใช่เหรอวะฮะ
โห เกสดูดิความแดงมันแบบแดงมากจนมันเหมือนเลือดอ่ะ
แล้วก็มีฟองแบบเหมือนความร้อนด้วยนะแบบของเลือดอ่ะ
ใช่เฮ้ยเหมือนเลยหนังฆาตกรรมชัดๆเนี่ย
มันเหมือนมากเลยทุกคน
ติดแน่ๆเกสตอนแรกก็แบบยำสลามดีๆอยู่หรอกตอนนี้มีความติดเหลือง
เราลงทุนเพื่อทุกคนนะ
<laughs> ไม่ใช่เพื่อกิเลสตัณหาตัวเอง
<laughs> เออ
ใส่อีก
เราไหนมาหาลองยืดสลามนะให้โชว์ดูหน่อยสิ
หุยเกส
ไหนโอ้เหมือนจับหัวใจเลยอะมาหา
เกสไม่ไหวแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วจ้ะแม่จ๋ามันพุบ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 มันเหมือนแบบแบบมันกำลังเดือดอะแก เหมือนเรากำลังแบบ
<laughs> เรากำลังต้ม
มันร้อนเออเหมือนต้มอะต้มจริงแล้วมันก็พุบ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 
เออทุกคน
โอ๊ย เหงื่อเข้าตา ทำไงแบบทีเนี้ย
เราเราไม่ติดเหลืองเราจะติดแดงแค่แดงเต็มเลย
โอ้ยทุกคนเหงื่อเข้าตานี่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้แดงชมพูเลือดหมูนะคะมาแล้วนะคะดูสิสนุก่มากเลยใครไม่เป็น
ใช่ ใช
Papapha ก็ไม่รู้แล้วค่ะว่าสนุกเยี่ยงไรอันนี้เราทำเพื่อทุกคนนะคะต่อไปเราจะมาทำให้สลามเป็นก้อนกันค่ะโดยการเทน้ำยาพิเศษลงไปนะคะเทลงไปเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ เนื่องจากน้ำยาต้องใช้เยอะนะทุกคน
ค่ะใช่ อ่ะพอค่ะ อันนั้นมือลั่นนะทุกคน
ใช่
นี่ค่ะเราต้องใช้น้ำยาเยอะมาก โอ้ข้างล่างไม่เป็นเพราะนี่เราควรไม่ถึงเกส
นั้นเราต้องเทเข้าไปเพิ่ม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเกสพอแล้วค่ะ แดงมากแล้วค่ะตอนนี้มือแม่แดงมากๆแล้วค่ะ
นึกว่าต้องเทเข้าไปเพิ่มนะเนี่ยมาหา
ผมเมื่อยมากเกสไปเอาไม้พายหน่อยสิ
มาหาสู้สู้มาหาสู้สู้
ใช่ไปเอาไม้พายเรามีไม้พายยักษ์นะทุกคนไปเอาไม้พายมาทาด้าเรามาแล้วค่ะ
ใช่เรามีพายพาย
พายพายนี่ค่ะทุกคน เอา
เรากำลังทำยาโพชั่นในไม้ครับ
เหรอในไหมคะเขามีทำยาอย่างนี้ด้วยเหรอเกส
ใช่ ใช่
หุยเกสสนุกอ่ะ
ทำยาหิวเลือด
คือไม่เคยคิดว่าจะต้องแบบในชีวิตจะได้มาแบบคนอะไรใหญ่ขนาดนี้ ดู
โอ้เรายังเห็นสีแดงไม่ครบนะทุกคน
<laughs> จะใส่สีแดงอีกแล้ว
เราใส่สีแดงเพิ่ม
คนจ้องจะใส่สีแดงอย่างเดียวสีแดงนั้นไม่ได้ขอมานะเกซื้อมาเหมือนกันนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะเราก็ต้องใส่ให้หมดใช่ไหมเราไม่ได้ขอเขามา
อืม มันเป็นของเราเองใช่ไหม
ใช่นอนนอน
โอ้โห
อันนี้ก็เสียงบจากหนึ่งแสนกลายเป็นหนึ่งล้านนะทุกคน
โอ้ยเกดไม่ไหวอะเกดต้องเป็นคนคนแล้วแม่ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
มหาสู้สู้มหาสู้ตายมหาสู้สู้
เหงื่อแตกเลยดูดิ มาน้องเกดมานะคะทุกคนเปลี่ยนคนคนแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นคนคนแกต้องใช้สองมือดิต้องวางโทรศัพท์ลง
เออ เออ
เป็นไงเป็นไง
เออเหมือนการคนไม้พายลงไปในสลามหนักหนึ่งพันกิโลกรัม
เหนื่อยไหม อัน อันนี้ก็สลามแล้วก็ไม่พายจริงๆนะทุกคนเอ๊ะเกดกำลังจะสื่ออะไรเหรอเป็นไงสุดยอดไหม
ว่ามันหนักมากเลยนะ
หนักมากจริงๆทุกคนใส่เข้าไปอีก
คนมันหนัก
เอามือแล้วกันเกดอะ
ไม่ดีกว่า
ไอก็ถึงร้อยอยู่แล้วทุกคนไม่มีไม่ถึงอ่ะคือเยอะขนาดเนี้ย
เราชิมเข้าไปได้ เราจิ้มแทนได้ไหม
ได้ได้จิ้มได้จิ้มได้อ่ะนี่ไงจิ้มฟินแก
นี่เนี่ย นี่
<laughs> จิ้มฟินโดยการใช้ไม้พายยักษ์ค่ะทุกคนสลามยักษ์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะไม่มีใครใหญ่กว่านี้แล้วค่ะ
มีใครให้มากกว่านี้เอาไปทำบ่อสระน้ำไหม
เออมีใครให้มากกว่านี้บอกจริงๆแล้วเราเอาไปตากแห้งอ่ะก็จะทิ้งได้เกสเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยเหมือนเป็นยางอ่ะ
งั้นเราต้องทำเดี๋ยวนี้แล้วแหละแล้วเราต้องเสียสละถังนี้ไป
ใช่ ใช่ได้เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ในถังนี้เลย เพื่อให้ข้างหน้าพอข้างหน้าเขาแห้งใช่ไหมเกสเราก็เอาแผ่นหน้าทิ้งแล้วต่อไปเราก็ให้เขาแห้งอีกก็ทิ้งอีกเป็นชั้นๆแล้วเราก็ไม่ให้คนดูดูอีกเก็บไว้อีกเป็นแผ่นๆเนี่ยเกสโอ้ยความคิดดีทุกคนอยากเห็นไหมอยากเห็นกดไลค์ให้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์นะคะเราจะเก็บไว้ให้ทุกคนดูค่ะอาจต้องใช้เวลาประมาณ
อัจฉริยะมากเลยนะทุกคน
สองสาม ปีทุกคนก็รอกันไปนะคะ
เออ
โอ้ยืดขึ้นมาเกสเฮ้ยเหมือนคาราเมลเลยอะเกสสุดยอดเลย
เออ เออ เหมือนคาราเมลเหรอเนี่ยมาฮะ
โอ้สุดยอดเลยทุกคนโอเคค่ะ
เหมือนควักน้ำผึ้งมาเลยมาฮะ
เนาะเหมือนควักน้ำผึ้งเอาขึ้นมา
อี ว้า ดูท่าจะสนุกนะเนี่ย
เรียบ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนก็ขอบคุณมากนะสำหรับการติดตามเนาะ
ก็สนุกดีนะทุกคน
นี่ยังไงเดี๋ยวเราสองคนแม่ลูกต้องไป
เหมือนคนน้ำผึ้งมาเลย อือ
หาทำอย่างอื่นกันต่อแล้ว
หนักมาก
โอ้ยคลิปนี้เราลากันไปแล้วนะคะด้วยการสลามยักษ์นะคะหนึ่งร้อยกิโลค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ใช่แล้วครับ
คนต่อไปค่ะน้องแจ๋วน้องแจ๋วคนต่อไปค่ะลูก
ใช่เหรอ
คน
น้ำยาหมดแล้วต้องใส่เข้าไปเพิ่ม
ได้ได้ได้เอาคน คน เอ้ยกระเด็น
ทะลักออกมาแล้ว
ทะลักออกมาแล้ว
โอเคคนง่ายขึ้นแล้ว
สุดยอดไปเลย